ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอสตรีทฟู้ดในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือข้าวมันไก่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำนะคะ ร้านข้าวมันไก่ข้างเอ็มโพเรียม โอ้ยจะบอกว่าร้านเล็กนิดเดียวนะคะ แต่คนเยอะมาก โอ้โห คนเยอะมากเลยค่ะ อย่างนี้ต้องรีบไปกินกันแล้ว ค่ะสำหรับทางร้านนะคะ ก็จะมีเมนูข้าวมันไก่ตอนแล้วก็ข้าวมันไก่ทอดนะคะ แถมยังมีน้ำซุปกระดูกหอมๆน่ากินอีกด้วย แน่นอนค่ะว่ากรุงเทพมหานครนะคะ เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ และข้าวมันไก่นะคะ ก็เป็นอาหารสตรีทฟู้ดในประเทศไทยนะคะ ที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมเป็นจำนวนมาก โอ้โห ร้านนี้นะคะ ได้ลงช่อง YouTube ที เจ Channel Thailand ด้วย และยังได้ลงนิตยสารวังคณายด้วยนะคะ โอ้โห น่าทึ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังมีชาวไทยนะคะ ไปเปิดร้านข้าวมันไก่ในประเทศอเมริกาด้วย โอ้ย ซึ่งเป็นร้านเล็กๆเองนะคะ ทำให้ชาวต่างชาติให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ว้าว น่ากินมาก ท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณธนาคารออมสิน ที่จัดโครงการ Smart Start Idea by gsc Startup.